ต่อไปก็จะเป็นดวงนะคะ ครึ่งปีหลังของคนที่เกิดวันศุกร์พ.ศ. 2565 นะ ไม่ใช่คนที่เกิดพ.ศ. 2565 นะคะ คือดวงครึ่งปีหลังของปี 2565 นะคะ เราก็จะมาเลือกไพ่ให้ ชาววันศุกร์นะคะ 10 ใบ คลิปก็จะออกช้าหน่อยนะคะ เนื่องจากว่ามีภารกิจลูกเล็กนะ ต้องรอให้เขาหลับก่อน บางวันก็ไม่หลับนะคะ เราก็เลยแบบ ไม่ได้ทำคลิปออกมานะคะ โอเคค่ะ 10 ใบ ใบที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ใครอยากจะให้ทำคลิปดูดวงแบบไหนแนะนำกันมาได้นะคะ คอมเมนต์ลงใต้คลิปก็ได้นะคะ เราก็จะมาหาเวลาทำให้นะ คือ ทำ 12 ราศี ปกติจะทำ 12 ราศีนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็คือ <laughs> นั่งนานไม่ได้ อีกอย่างหนึ่งคือลูกนะคะ ไม่ค่อยหลับไม่ค่อยนอนเนาะ ชาววันศุกร์นะคะ ใบแรกขึ้นมาก็คือได้ไพ่ Tower เนาะ ชาววันศุกร์ก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องที่เกิดขึ้นกระทันหัน ซึ่งมันก็จะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีเรื่องอุบัติเหตุนะคะ ตกงานกระทันหันหรือมี ผู้ใหญ่นะคะที่เราเคารพนะ เจ็บป่วยกระทันหันนะทำให้รู้สึกตกใจหรือตัวเราเองอาจจะต้องระมัดระวังด้วยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกับคนใกล้ชิดคนสนิทหรือมีปัญหากับคนในครอบครัวนะคะ เนี่ย ถ้าเกิดว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานตกงานหรือ ลาออกจากงานกระทันหันด้วยอารมณ์นะคะ มันมีปัญหาเกิดขึ้นก็มีโอกาสที่จะได้งานสำหรับคนที่ตกงานอยู่บอกเลยนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยได้งานแน่นอนเพราะมีไพ่ของการสัมภาษณ์งานนะคะ มีการได้งานอาจจะมีเส้นสายหรือมีคนแนะนำให้เนี่ยได้งานชัดเจนเลยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันมีไพ่ความรักขึ้นด้วย แสดงว่าอาจจะมีปัญหานะคะ ใช้คำว่าอาจจะ เพราะว่ามันเป็นการทำนายเนาะ อาจจะมีปัญหามีแนวโน้มค่อนข้างชัดเจนว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคู่นะคะ ชาววันศุกร์เนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องคู่ในลักษณะของการถูกนอกใจนะคะ การถูกนอกใจหรือ มีอะไรแอบแฝง มีเรื่องโกหก อาจจะไม่ใช่เรื่องมือที่3แต่โกหกเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองแล้วเนี่ยค่ะ มันมีไพ่ขึ้นมาปิดบังนะคะ ซ่อนเร้นแล้วก็เกิดจับได้เครียดปวดหัวกันเลยทีเดียวนะคะ แต่ถามว่ามีโอกาสไหมที่จะแบบกลับมาคืนดีกันถ้าเกิดปัญหาตรงนี้แล้วนะคะ ไพ่บอกว่าเราก็คงยังต้องวนเวียนอยู่กับเขาอะค่ะ เหมือนกับทะเลาะกันจะได้เลิกกันจริงจังไหมก็ยังไม่ได้เลิกนะคะ เพราะว่าไพ่ยังบอกว่าเขายังมาขอคืนดีแล้วกลับมาคืนดีกัน แต่ว่าเหตุการณ์มันก็จะวนเวียนแบบนี้ละค่ะนะ มันก็จะวนเวียนไปเรื่อยๆนะ วนเวียนคือหมายความว่า เขาไม่สามารถเปลี่ยนนิสัยของเขาได้จริงจังนะคะเราก็ต้องกลับมาเครียดก้าวดาบก็มากลับมาเครียดนะคะเครียดคิดเยอะนะพูดเรื่องความรักก่อนเพราะว่าไพ่ความรักมันเด่นนะคะตัวเขาเองนะคะก็จะเป็นเหมือนเดิมนะเด็กถือดาบเป็นเหมือนเดิมหมายความว่านิสัยก็จะเป็นเหมือนเดิมตัวเราก็ได้ราชินีถือถ้วยนะรอคอยให้เขาปรับเปลี่ยนนิสัยไม่มีนะคะไม่มีทางเขาก็ยังเป็นเหมือนเดิม เป็นคนที่ดื้อเงียบหรือไม่ก็ไม่ค่อยฟังเรานะคะไม่ค่อยฟังไม่ค่อยปรับเปลี่ยนจากที่แบบสัญญาแล้วสัญญาอีกว่าจะปรับเปลี่ยนนิสัยก็ไม่นะคะไม่เลยสำหรับคนที่มีคู่มีคนคุยอะไรต่างๆก็ตามจะเจอปัญหาแบบนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องทะเลาะกันจับได้หรือตัวเราเองต้องระวังด้วยนะคะถ้ามีเรื่องปกปิดปิดบังแน่นอนคู่ของเรา จะรู้นะคะคู่ของเราจะรู้แล้วจะเกิดการทะเลาะกันหนักเหมือนกันนะคะ4ดาบบ่งบอกเลยค่ะว่าทะเลาะกันเสร็จก็อาจจะบอกเลิกกันนั่นแหละแต่ว่าอาจจะไม่ได้เลิกกันแบบถาวรนะคะเพราะว่ามันยังมีไพ่อัศวินถือถ้วยเข้ามาอัศวินถือถ้วยก็บ่งบอกเลยค่ะว่านะมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันนั่งชัดเจนนะคะไพ่ของการรอคอยนะ ถ้าเกิดกับเรานะถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่แอบซ่อนแอบแฝงนะโกหกหรือ ปิดบังอะไรบางอย่างอยู่นะคะการที่จะกลับมาคืนดีกันไปง้อเขาอาจจะยากนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าเขาอาจจะ น้อยใจหรืออาจจะไม่คุยนะคะแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสนะเพราะว่าไพ่สามถ้วยก็มีอยู่ดังนั้นก็มีโอกาสอยู่ค่ะสำหรับคนโสดนะคะคนโสดเนี่ยบ่งบอกเลยนะคะว่าคนที่เข้ามาคุยกับเราเนี่ย มีแน่นอนนะคะโสดไม่มีคนคุยจะมีคนเข้ามาแต่คนที่เข้ามาก็ยังไว้ใจไม่ได้เพราะ7ดาบก็ยังมาราชินีจันทร์ก็ยังมาแสดงว่าคนที่เข้ามา1ปิดบังบางเรื่องอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วแล้วก็มาคุยกับเรามีแฟนอยู่แล้วก็มาคุยกับเรานะคะทำให้เราหลงเสน่ห์นะคะเนื่องจากว่าไพ่อัศวินถือถ้วยจะทำให้เราความรักมันบังตานะทำให้เราตาบอดแล้วก็มองเขาไปในทิศทางที่ดีดีมากๆแต่สุดท้ายก็ต้องกลับมาเครียดค่ะนะมีข่าวที่มันทำให้เรารู้สึกว่าใจสลายนะดังนั้นถามว่าเราจะรู้ไหมในสิ่งที่เขาปิดบังรู้นะคะแต่เขาจะไม่ยอมรับเนาะเขาจะไม่ยอมรับเขาอาจจะหายไปเฉยๆเนี่ยแหละค่ะแล้วเราก็จะรอนะคะหายไปเสร็จก็จะกลับมาผุบๆโผล่ๆอย่างนี้นะคะแล้วเขาก็จะกลับมาในลักษณะไหนกลับมาโกหกเราเหมือนเดิมนะคะดังนั้นคนโสดต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องความรักมากๆเลยนะคะโดยเฉพาะคนที่เข้ามาชาววันศุกร์เนี่ยต้องดูให้ดีด้วยนะคะหรือตัวเราเองนะถ้าเกิดว่าเราไปปิดบังไปหลอกใครนะคะหรือนะแค่คบหาผลประโยชน์คนคนนั้นเขาจะรู้นะคะคนคนนั้นเขาจะรู้แล้วเขาก็จะไม่คุยกับเรานะเขาจะไม่คุยกับเราหรือตัดความสัมพันธ์กับเราไปเลยนะดังนั้นก็ ถ้าเกิดว่าเราไม่ ไม่ชัดเจนไม่จริงจังกับใครก็ ไม่ควรไปคุยให้เขามีความหวังนะคะ สำหรับนะคะในเรื่องงานระวังด้วยนะคะ อาจจะด้วยอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะไพ่ราชินีจันทร์ไพ่ราชินีถือถ้วยแสดงว่าอารมณ์เราจะขึ้นขึ้นลงลงมีอะไรสะกิดนิดหน่อยก็เกิดเป็นคืออาจจะด้วยความเบื่ออยู่แล้วนะคะงานที่ทำอยู่นะตอนนั้นนะคะอาจจะด้วยความเบื่อก็อาจจะทำให้ ตัดสินใจลาออกนะคะหรืออาจจะมีการเจ็บป่วยที่ทำให้เราไม่สามารถไปทำงานได้นะคะหรือตกงานกระทันหันนะคะเครียดตกงานกระทันหันมีคนกลั่นแกล้งนะคะแต่ถามว่ามีโอกาสจะได้งานใหม่เลยไหมมีนะคะในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยถ้าตกงานปุ๊บมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์งานมีคนช่วยเหลือเก็บเรื่องงานนะคะแล้วก็ได้อาจจะเป็นเส้นสายเพราะไพ่ของเส้นสายมันชัดเจนนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปทำงานเราอาจจะมีปัญหากับลูกน้องถ้าไปเป็นหัวหน้าหรือคนที่อายุน้อยกว่าทำใจนะคะทำใจถามว่าคนที่ทำงานโดยปกติจะมีปัญหาไหมถ้าไม่ต้องออกจากงานมีปัญหาแน่นอนค่ะ1ถูกใส่ร้ายนะคะต้องมาแก้อะไรเยอะแยะมากมายต้องมาเครียดแก้งานหรือทำงานผิดพลาดนะคะนะแต่ว่าถามว่าแก้สำเร็จไหมสำเร็จถ้าเกิดว่าถามว่าจะมีเกณฑ์การเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานไหมนะยังนะคะแลดูผิดหวังนะเกี่ยวกับการเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานโบนัสจะได้ตามที่คาดหวังไหมไม่นะคะสำหรับคนเกิดวันศุกร์นะคะหรือวางแผนเกี่ยวกับเรื่องการไปเรียนต่อมีโอกาสไหมมีแน่นอนนะคะมีแน่นอนจะได้ไปเรียนต่อถ้าเกิดว่า ไม่อยากทำงานและเบื่อละไปขอเรียนต่อคอร์สสั้นๆมีโอกาสค่ะได้ไปแน่นะคะสำหรับคนที่ทำธุรกิจอยู่นะคะมีเรื่อง เงินนะคะอาจจะช็อตเงินในการหมุนนะคะเนื่องจากธุรกิจส่วนใหญ่ก็จะเป็นเงินหมุนเนาะ เงินที่จะมาหมุนในธุรกิจอาจจะเสียหายไปหรืออาจจะถูกโกงนะคะถูกโกงชัดเจนมีคนมาหลอกให้ลงทุนทำเสร็จถูกโกงเงินสูญหายเครียดนะคะไม่ได้เงินคืนนะแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะลงทุนนะคะในช่วงครึ่งปีหลังไม่ค่อยอยากจะแนะนำนะคะถ้าทำเองได้แต่อย่าไปร่วมหุ้นนะคะทำเองมีโอกาสที่จะไปได้ดีแต่ว่าถ้าเกิดว่าร่วมหุ้นไม่ไหวนะคะขาดทุนหรือถูกหลอกแน่นอนนะ เรื่องเงินนะช่วงนี้บอกเลยว่าระวังการถูกโกงมากๆเลยเงินไม่ได้ตามที่คาดหวังเงินช็อตเงินขาดนะคะนะเครียดกังวลเกี่ยวกับเรื่องเงินแล้วก็ถ้าเราปกปิดเรื่องเงินกับครอบครัวเรื่องหนี้สินอะไรต่างๆแน่นอนค่ะครึ่งปีหลังทุกคนรับรู้นะคะเกิดปัญหาขึ้นนะคะขอความช่วยเหลือก็ลำบากแต่ถามว่าแก้ปัญหาได้ไหมอย่างน้อยมันก็มี3ถ้วยค่ะแก้ได้แต่ถ้าเราโกหกคนในครอบครัวแน่นอนเขาเคืองๆค่ะนะอาจจะไม่คุยน้อยใจ นะคะ แล้วเราก็อาจจะถูกตัดความสัมพันธ์เนาะ ตัดความสัมพันธ์ไม่ใช่ตัดความสัมพันธ์ถาวรหรอกค่ะ อาจจะเป็นในลักษณะที่โกรธกัน แล้วก็ไม่คุยกันในช่วงหนึ่งเท่านั้นนะคะ นะ ดังนั้นก็ในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ย ก็พยายามใช้เงินอย่างระมัดระวังนะคะ เพราะว่าในช่วงครึ่งปีหลังไพ่ Tower มาเลยแสดงว่า 1 เงินจะต้องขาดช็อตเงินกระทันหัน หรืออาจจะต้องเสียเงินเสียทองกระทันหันเกี่ยวกับเรื่องการเจ็บป่วย ถามว่ามีคนช่วยเหลือมีค่ะ แต่เราอาจจะต้องแบบคุยตรงๆนะคะ อย่าแอบซ่อนแอบแฝงนะ หรือเราอาจจะถูกโกงเงินก็ได้นะ อย่าไปช่วยเหลือใครที่เรารู้จักไม่มากนะคะ เพราะว่าตัวเขาเองอาจจะตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จขอยืมเงินไปเสร็จไม่ได้นะคะ หรือชวนลงทุนอะไรต่างๆนะคะ เราก็ต้องกลับมาเครียดนะ ดังนั้นชาววันศุกร์เนี่ยในครึ่งปีหลังจะมีเรื่องให้กลุ้มใจอยู่เนืองๆ หมายความว่า เดือนนี้สบาย เดือนหน้าก็มีเรื่องเข้ามาอีกละ จะมีเข้ามาสลับกันในลักษณะแบบนี้นะคะ เกือบทั้งปี ดังนั้นพยายามตั้งสติแล้วก็แก้ปัญหาไปนะคะ อันนี้ก็เป็นดวงของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ